สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับครูเออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ชื่อหน่วยว่าปฏิบัติการเรียนรู้ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเรียนรู้ในเรื่องไตรยางศ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะทบทวนพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ก่อนนะคะ เพราะการเรียนรู้พยัญชนะจะนำไปสู่การเรียนเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ได้ดีทีเดียวค่ะ นักเรียนทราบกันแล้วนะคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ตัว วันนี้เราจะมาทบทวนพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวกันค่ะว่าออกเสียงอย่างไร เดี๋ยวครูจะมีคลิปให้นักเรียนดู นักเรียนลองฝึกออกเสียงตามไปด้วยนะคะ จะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องค่ะ
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ
นักเรียนฝึกออกเสียงตามไปด้วยนะคะ
โดยใช้เมาส์ เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังแล้วฝึกออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดคลิปดูย้อนหลัง แล้วฝึกออกเสียงได้เรื่อยๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระกันต่อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฟังแล้วฝึกออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ เอะ เออ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อำ ไอไม้ม้วน ไอไม้มลาย เอา รึ รือ ลึ ลือ
ค่ะ เราได้รู้จักสระกันแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมารู้จักวรรณยุกต์กันต่อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเสียง สี่รูป คือ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา
ค่ะ วันนี้นักเรียนได้ทบทวนพยัญชนะ สระ แล้วก็วรรณยุกต์กันแล้วนะคะ อย่าลืมฝึกออกเสียงซ้ำๆด้วยนะคะ จะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องค่ะ สุดท้ายวันในวันนี้ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ เป็นใบงานเรื่องทบทวนพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ค่ะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ลงในผลไม้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปด้านล่างค่ะ ให้นักเรียนเติมสามเติมสระให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็สุดท้ายให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงาม สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทย คุณครูก็ขอทบทวนพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอักษรสามหมู่กันค่ะ รักนักเรียนทุกคนเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ